พอ
จากเชียงรายไปขายตัวอยู่สาย
เกียรติครับ
พี่ตั้งตารอให้เธอกลับคืนบ้านมา อ้าว
เป็นไงครับ
ถึงไม่มีทีวีตู้เย็นก็ไม่เห็นเป็นไร
วิดีโอ
ถึงความเชื่อค่านิยมของคนเก่าล้าสมัย
ตายพุ่งกลัวสัตว์
ช่วยกันทำนาปลูกข้าวยังพอได้
ตายพุ่งนี่
พาชีวิตมาชื่นชมโลกสวย
แต่แค่นี้ชีวิตกลับมาพบกับความมืดมน
ผ่านมือชายเป็นร้อยเป็นพันต้องกล้ำกลืนและอดทน เก็บเงิน ส่งบ้านไทยถอนตัวเอง
เป็นหน้ามา
ใครๆรังเกียจเหยียดหยามตัวเธอ พี่ยังรักเสมอถึงเธอจะเป็นอย่างไร
ไม่ใช่
ต่อไปต่อด้วยมือปืนนะ อยู่ทางนี้พี่ทำงานทำนาทำสวนทำไร่ เก็บเงิน ไว้ไปไต่เธอคืนมา
ชนหน่อยชนหน่อย
อยู่ทางนี้
โอ้ยหมดพอดีเลย
พี่ทำนาเฮ็ดสวนเฮ็ดหาเฮ็ดไร่
เก็บเงิน ไว้ไปไถ่ทุยคืนมา
โอ้ยังเล่นไม่เสร็จเลยยื่นเบียร์มาแล้ว